นี่ย้ายแพใหม่แล้วนะครับ ย้ายแพใหม่ แหลมแค่โสดใหม่นะฮะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ตรงนั้นเขาไม่ให้อยู่ละ นี่ให้อยู่ข้างๆแพเสียวุฒินะแพวิมานลอยน้ำเสียวุฒิ นะฮะ หน้านี้เดี๋ยวก็ลองดูต้องเริ่มอ่อยใหม่ฮะ อันนี้ลองตีเบ็ดทิ้งไว้ก่อน ได้ไม่ได้ไม่รู้ยังไงมากามาแล้วปลาปลาปลา อ่ะ นะฮะ ที่ใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ข้างๆก็มีแพอีกแพนึงนะ ครับเดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกัน โอ้โหปลาเท่งอะไรนี่ กระสูบ อุ้ย อู้หูเว้ย
โอ้โห
วู้ฮู้
หลุดพอดีเลยลุง
ทำแพ้ ฮะ
หลุดพอดีเลย
โอ้โห โดนแล้วโดนแล้วสูบนี่ฮะตายเท่งปลาเท่ง วิศวะเท่ง มา มา โอ้โหกินเหยื่ออะไรครับ
เหยื่อปลาเหยื่อปลอม
เหยื่อปลานะฮะนี่นะฮะไต่เท่งนะฮะ